สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ โอ้โห ห่างหายกันไปตั้งหนึ่งวันนะ วันนี้ผมก็มาดูอีเวนต์ในเกมนี้กันนะครับ แล้วก็เห็นว่าเออมันมีอีเวนท์ puzzle มา ซึ่งหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละ แต่ผมบอกเลยว่าครั้งนี้แจกดีมากๆเลยนะ คือมันแจกกบ ultra แล้วก็ตั๋วมา แล้วก็มีแรงโมนิดหน่อย คือแบบเออถือว่าเป็นอีเวนท์ที่เข้าท่านะ เออควรจะมาแบบนี้ทุกๆรอบเลยนะ เอาจริงคือรอบที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่รอบที่แล้วต้องบอกว่ารอบ collabo เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะชอบให้พวก เอ่อตัวตัวฟรีอ่ะหนึ่งตัวป่ะ เออให้มาทำไมก็ไม่รู้ คือดีสุดของ อีเวนต์ puzzle คือตั๋วใช่ป่ะห้าดาว เอ้ยไม่ใช่ตั๋วห้าดาว ตั๋วห้าใบเออ แต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนเป็นกบเออเข้าท่านะจริงๆเปลี่ยนเป็น hyper จะเข้าท่ากว่านี้อีก คือช่วงนี้มันไม่มีคลิปลงจริงๆครับ คือแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ แล้วก็ผมมีไลฟ์ Minecraft อยู่นะครับ ผมมีเล่น Minecraft ด้วย ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผม ผมก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันหรอก แต่ว่าจะพยายามนะครับไลฟ์บ่อยๆนะครับ คือผมก็ไม่ได้ว่างไง คือบางวันผมอาจจะต้องสอบหรือเปล่าไม่รู้กัน เดี๋ยวดูอีก ต้องดูก่อนนะ เพราะว่า อ่า ผมก็กำลังจะสอบแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเวลาว่างมากกว่านี้ด้วยนะ แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยนะครับผม เออ นะ เรียกเรียง เรียก เรียบเรียงคำอยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่าไหวเปล่า คือ โอ้โห อ่ะ ผมต้องมาดูป้อมตัว คือผมอยากไปอยู่ ไปดูทีมข้างหน้ามาก แต่ว่า นะ ยูนิตบินฝั่งเขาก็ฆ่าไม่ตายนะครับ ป้อมก็โดนตอดอยู่นั่นแหละ ผมจัด ผมไม่ได้เอาตัว เอ่อ สกัดกั้นมานะ ลืมดูนะครับ รีบไปหน่อย ผมรีบไปหน่อยนะ แพ้แน่เลยวะ คือแพ้เพราะยูนิตบินเขาหรือเปล่า ผมกลัวตรงนี้แหละนะครับ นี่ อ่ะ เราไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน เนี่ย ยูนิตบินเขามาแล้วไม่นะ แช่ไปก่อน แช่ไปก่อน โอ้ ไม่นะ คือผมอะลืม ลืมจริงๆอันเนี้ยผมพลาดจริงๆนะฮะ คือผมไม่ได้ดูเว้ย คือผมจัดทีมมาสองแบบ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วแหละ ผมจะจัดทีมแบบตัวทีมหนึ่งไม่มีตัวสกัดกั้น แล้วก็อีกทีมหนึ่งมีตัวสกัดกั้น เพราะว่าผม คือมันมันเปลืองอ่ะ เออ ผมอยากจะเอาตัวโหดๆมาลงมากกว่า แพ้อะไรเงี้ยล่ะ รอบนี้เช็คแล้วครับ ไม่มีครับผม ไม่มีแน่นอน เฮ้ย เมื่อกี้แบบโดนนะ ยูนิตบิน กระตืบ กระตืบป้อมแตกเลย โอ้ เซ็ง โอ้โห ดูดิ คือเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดมัน ติดใบโคตรดีแล้วมันแม่นยำมากแบบมันโดนจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะ คือแบบมันสาด skill ทีคือโดนอะติดแน่นอนอะ เมื่อกี้คือแบบโอ้โหโดนทั้งทีมครับผม แม่นยำจริงๆนะ แต่ก็ด้วยความที่ skill มันก็ไม่ได้มี damage นะ เออ มันก็อาจจะแบบไม่ได้โกงอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็ส่งผลนะ เออ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ปล่อย skill ยากขึ้นนะครับ คือแบบ ฝั่งตรงข้ามแบบเหมือนปล่อย ranger มาตีธรรมดาเฉยๆไม่ได้ใช้ skill อ่ะ มันก็แค่นี้มันก็โกงแล้วนะ ไม่ต้องมี damage ก็ได้นะ ติดใบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถือว่า เออ เป็นตัวป่วนที่ดีแล้วนะครับ โหชิลเลยนะ โอ้เมื่อกี้เสียดายมากครับ คือ ภาคพื้นผมชิลมากเลยยังไงก็ชนะ แต่ว่า unit บินผมลืมเอาตัวสกัดกั้นลงนะ โอ้เดี๋ยวต้อง ต้องเล่นเขาเรียกนะ ต้องสังเกตดีๆนะครับผม โอ้ ใช้ทีมผิดชีวิตเปลี่ยนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแพ้ตาเดียวเอง ตานี้ก็ขอเอา rank คืนหน่อยละกัน ดูชื่อเขาดิ พอตตสมโชคกกจุดสี่ นี่คืออะไรอ่ะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอะไรวะ มันคืออะไร มันเป็นเลขหน่วยงานหรือเปล่า เออ แบบหน่วยกกตอะไรสักอย่าง แต่แบบมันเยอะจังวะ <laughs> เออ แต่ผมจะไปสงสัยชื่อเขาทำไมเนี่ย เออ ไร้สาระเหลือเกิน อ่ะ ช่างมันเถอะ มารอบนี้ผมไม่พลาดแล้วนะครับผมนะ ฝั่งตรงข้ามมี unit บิน ผมก็เปลี่ยนมาใช้ทีม ที่ผมมีตัวสกัดกั้นเนาะ แต่ว่าลำบากเหมือนกันครับ เพราะว่าทีม ตัวสกัดกั้นผมมันตีแบบ ตีไม่เข้าอ่ะ เออ มัน แพ้ตัว buff อมตะนะ มันตีทะลุไม่ทะลุนะครับผม โอ้ย damage ก็แรงจัดเลยฝั่งนู้นนะฮะ โอ้ จะหลุด อ่ะ ไปลูกขีปนาวุธยัดหน้าไปทีวะ เออ เอาเอาไหวเปล่า ถ้าเราชนะนี่คือบอกเลยว่า เพราะว่าเทคนิคพัดแช่เลยเนี่ย แต่ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกครับผม damage แบบ ล้นมากเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ย อยากได้ชินจังเลย อุ้ย แต่ unit บินเราจัดการได้แล้วนะหลังๆ ดูครับ โห ไทกานี่แบบมันสุดอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย เออ นี่ไง ชนะได้เฉย อ่ะ ข้างหลังไม่ไม่น่ากังวลแล้วนะครับผม อ่าฮะ ชิลเลยอย่างงี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือ ranger ฝั่งตรงข้าม ถึกจังวะ บาวเนี่ย บาวแสงเนี่ย โคตรจะบรมถึกครับผม แล้วก็บาวไฟด้วย คือมันถึกหรืออะไรอะตีไม่ถึงเหรอ โอเค เจาะมาแล้วครับ ยังไงฟาดไป นี่ฟาดไปทีนี่ โอ้โห ชนะได้เฉยเลย จากกำลังจะแพ้ครับผมนะครับ กลายเป็นพลิกชนะได้นะครับ พัด พัดแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันรวมตัวกันก่อน แล้วก็แช่ไป จากนั้นก็ตายนะครับผม โดนผมจัดการหมด ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะ เออ มันทำให้เราแบบ มีโอกาสชนะมากกว่าพัดแช่ เออ นี่ ยังไง ยังไงตะไบกันไกลสวย โอเคนะครับมา ต่อกันเลย เอ้ยมันโดนปะวะไม่ขึ้นหัวกะโหลกนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะโดนก็ได้นะ แค่ buff มันอาจจะทับกันหรือเปล่า อ่า ดูยากเหมือนกันเนาะ ฟาดไปทีนึง อ่าฮะ โหโคตรโกงอะ damage โคตรแรง อืม โอเค โอ้ย เบลล่า ใจเย็นลูก เบลล่า เบลล่านี่มันทำอะไรได้อะ skill อะผมไม่ได้อ่าน อ่า buff อะไรก็ไม่รู้เนาะ ตีคีเหรอ โอเค ยังไง ธาตุแสงธาตุแสงตีกันเองครับผม นี่โจมตีไปสวย โอเค สวยสวยสวย โอ้โห นี่แทบจะเจอ unit บินทุกทีมเลยปะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ฮิตมากเลยครับ ยอดฮิตจริงๆ แม่ ใช้กันแบบถล่มทลายสุดๆ นี่ครับผมเราด่วน ผมจัดการได้ไหมดูครับ บอส บอส เออ ต้องอย่างนั้นดี เดียนเน่ใช่ไหม เดียนเน่ โอ้โห ตัวผัก ทีมผักปะเนี่ย เขาผักโหดมากดูเลย เขามีตัวผักตั้งสองตัวเนี่ย อย่างตึงอะ นี่ไง ผมตายเพราะว่าเบนิมารุเขาก็ฟาดจังเลย โชคดีที่เขาไม่ได้ปั้น max แล้วก็ใส่เกียร์เจ็ดดาวเนาะ ไม่งั้นผมแพ้แน่นอน คือแค่อัพ max ผมก็เริ่มสู้ไม่ค่อยไหวแล้วเบนิมารุเนี่ย เพราะว่า damage มันแรง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้อัพ max เนี่ยก็สู้ได้นะครับ แต่ถ้าใส่เกียร์เจ็ดดาวมาล้วนเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า น่าจะเป็นทีมที่แบบโหดมากๆอะนะ เบนิมารุมันเก่งนะ เออ มันเก่งแบบ คือผมก็อวยมันบ่อยแหละ แต่คือมันก็เก่งจริงๆอะ มันไม่ได้กาก แต่แบบแค่เก่งไม่สุดว่ะ เออ ถ้าทะลุอมตะจะดีกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังเก่งอะ เนี่ย เอ็ดเวิร์ดก็ดีครับผม ถ้าบุ๋มทุกคนว่าดีบุ๋มก็ว่าดีอะ เออ หรือว่าแบบบุ๋มว่าดีก็ต้องดีอะ เออ <laughs> ใครว่าไม่ดีก็ต้องเชื่อบุ๋มอย่างงี้ป่ะ เออ เพราะว่าเราได้ใช้งานแล้วไง เออ มันก็ใช้งานได้ดีจริงๆอะนะ ดูดิ โอ้โห ดู damage มัน มันไม่ขาดไง มัน มันเป็นตัวที่สามารถเติม damage ได้ดีนะครับ เนี่ย โอ้โห เจ๋งจริง แต่นั่นแหละ ผมก็ยังต้องนั่งคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าจะปั้น max ดีไหมนะ อ่ะ งั้นวันนี้นะครับ ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมอาจจะค่อนข้างพูดน้อยหน่อยนะครับ พอดีผมเจ็บคอแล้วก็เพิ่ง live stream มาไง แล้วมันก็เจ็บคอนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ งั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับผม